ติดดอกกระเจียว
อ่ะสวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน นี่ทีมงานแยกแยกกันไปทุกคน ทีมงานแยกแยก
มีแต่ดอกกระเจียว
ไปกับพานดีโดมันนี่ นี่ที่พื้นพูดนู่นนี่ทุกคน นี่แหละ พื้นพูดนู่นนี่ หากว่าที่ทีมงานนี่มาสี่โต ทีมงานดีโดนำมันไปนำกัน ทีมงานสี่หาคนนะว่ามันเลยแบ่งแยกๆกันไป ผ่านหมูแน่ทางนั้นผ่านหมูน้อย ผ่านไก่ในไปทางนั้น คนขับแฟนพูดตรงนั้น แยกกันไปทุกคน ส่วนเราสองคนคืนพูดนู่นนี่แหละ แต่จะมาอย่างเดียวดูนำกันทุกคน ดอกกระเจียวทุกคนนี่ โอ้นี่ ดอกกระเจียวออกใหม่ทุกคน ดอกกระเจียว ขนาดทุกคนกำลัง ฝนตกได้ก็จะว่านะ ดอกกระเจียว แถวป่ากำลังมันออกมาโอ้ที่จุ่มจุ่มทุกบ้าน แถวป่าเป็ก ว้าว นี่ดอกกระเจียวแถวนี้ ถือว่าแมลง ตอนค่ำๆที่เราเก็บมันกระเจียว โอ้พ้นพอพ้นจะตกฟ้าห้องยอมห้องดิ ทีมงานมาเลยทุกคน ยาวมาแต่พูด มาเลยผ่านไกลเยอะเลย หมูป่าหมูป่ายางมาเรียบร้อย โอ้สมเลยโอ้ยังเป็น เป็นจริง โอ้ขนาดนั้น โอ้ผ่านมองเยอะทั้งหมด นี่เลย โอ้ยเน่าเบิดเลย
ตายเลย เลือกก็ได้ ขาแยงได้หรือเห็นบ่ ตายเบิดบ่
เป็นกระเป๋า มันยังดีดอยู่นะ
อื้ออื้อ
อึ้งเนี่ย ผมไม่ เบิ่งกันนะเบิ่ง โอ้ทุกคน ว้าวว้าย ผ่านมองเห็นเยอะแล้ว
จอนแล้ว
อืม มันเลย
เกียดเกียด
เอาเอา ปั่นกินข้าวปั่นกินข้าวที่แจ้งเลยทุกคนโอ้ทีมงานแยกย้ายกันไปหากระกบหน้ากบตา
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อย
เบิร์นดอยเหนียวเจาะดอยเหนียว
มีอยู่ดอกไปหนึ่งได้เขา
ดีเด้ดอย
เอ๊ะมึงหน้าประตูจานนี่
อย่าเอียนออก จับกบได้อย่าจับคานมาว่างูทิมปึ้งไงพวกนี้ <laughs> กบตัวมันใหญ่มัน
จับแต่แต่ยังพิมพ์อยู่
เอ๊ะจับมาอันนั้นจับได้แต่ขามันว่างูให้มันเร็วๆหยุดปึ้งเผือกบ
ตัวนี้ฮะเอือบใส่ถุงยาง บ่
เอื้อมแล้วก็เอาเข้าทุ่งยาง
เออมันเข้าใส่น้ำ
ก็
ปิงตัวนี้ก็เอามาแต่พุ่นบ่ได้
อืม
เห็นผลส่งมือที่เขาเดียวอยู่
นี่ปั่นไปเลยใครจะบอกเขามาก่อนโอ้ไม่ไฟหนึ่งเขาเว้นบ่
คอยกับมากับมาผมเพชร
เป็นครับโอ้พาไปดู
หัวหน้าเพิ่นแต่ว่าหนึ่ง
เฮ็ดส้มป้า เออมันจะ มันจะใส่หัวหน้าขนาดนี้
ใส่หัวหน้าหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวขนาดพวก พวกมาม่าเนี่ยพกนี่แหละแล้ว
ตีป่านะเขาเดียว
เนี่ยมันเขาที่ได้
ตีป่าเขาเดียว
นี่จ้ะเนี่ยจ้ะ
ใส่หัวหน้าหนึ่ง
อืมทับเป็นผักเทียมใส่
ตีแตงกินเลย
ป่า นี่ป่าทุกคน
แก้วหันยังบ่พอก็ใส่เด้อโอ้ยแก้วบ่มีปลาแดกแน่นอนเลย
ยังตียังดีอยู่ อืมนี่เอียนซิง
เอาน้ำโคเกลือละลายพักเสียมเลย
โอ้ เริ่มแจ้งขึ้นมา เริ่มสิแจ้งในตีสองตีสามตีสี่เลย
มันนี่หกโมงแปดโมงจะได้ตื่น
หาโมงเช้า หาโมงยัง
ห้าโมงเช้า <laughs>
<laughs>
โอ้ มาสิบมาทุกคนเอ้ย
มันบักหอกมันบักหอกทุกคน
โอ้ ปลาทุกคน ปลาเนี่ยตัวนี้เอือบเอือเลยเนาะเรียบร้อยเลยปลาสมทุกคน อย่างหนึ่ง ตัวที่อย่างที่เหี่ย ปลา ตัวนี้ยังเนี่ยเอียนบ่หรือยัง คอเนี่ยโอ้ โหกระเลน ตัวยังปลาตายตัวทุกคน เอ็นำไป โอ้ เกือบสิประมาณทุกคนเอ้ย มาแล้ว นี่ หมูป่าทุกคน มาคุณตัว ตีน มาแว่งบ่ใหญ่ปานใด โอ้ ทีมงานได้ทั้งนั้นทุกคน แต่ว่าตอนได้ใหม่ๆบ่บ่ได้ถ่ายซ้ำถ่ายนำบ่ทันเพิ่นคั่วก่อน ให้กันมาลำหลัง หมูป่าห่วงกัน เอ๊ะ สุกแล้วก็นอนปีเขียน
เขา
มา
เขา โลก
มามามันซีลำเลียน โอ้ผ่านเลยโดเฮ็ด ผ่านกายทุกคนเฮ็ดเวียก <laughs> ผ่านกายเฮ็ดเวียกหมูป่า <laughs> โอ้นอนแล้วอยู่ทำพวก <laughs> นี่ผ่านมอง มือไม้เนี่ยผ่านมองมาไม้นี่อ้ายกล่องแน่ บ่อยากออกกล่องปานใด <laughs> โอ้ย ดอกกระเจียวทุกคน เก็บดอกกระเจียวกัน กระเจียวแต้มงามคนจริง โอ้กระเจียวคน ลังโป่งไม้เตรียมเงาเลย จุ่มจุ่ม เก็บดอกกระเจียว โอ้ บุ้งมาโอ้โห ขนาดคน กระเจียว โอ้มันลายดอกกระเจียว บ้านเบิด แต่เรางามๆ ดอกกระเจียว นี่ โอ้ย เป็นหมูเป็นหมูดอก โอ้ย ตาสะอ่อนทุกคนเอ้ย ดอกกระเจียวนี่ นี่ นี่ มันบานมันยังบูด อืม มาเก็บเอาตัวจุ่มๆ ตัวบาดเอา เก็บหมองเดียวทุกคน วุดเอาไปเจียว เก็บหมองเดียวได้จมหนึ่งเลย โอ้แต่ แต่งามเราก็เจียวตรงไม้ ฝนตกบางสองสามมื้อ เนาะ เอาผ่านอันนั้นผ่านลอย
มามากินของกัน
ฮะ
แกงปลากินปลา
มาผ่านดีโด
คนนาดีโดเพิ่น
ผ่านมองมานะ
กินกินเขา
นาเพิ่น
มา กินเขา
มันกินของหวานๆก่อน
โอ้บอลกินเขาอัตคัดทุกคนเลย จะได้ปบมันเดะนี่ อยู่บนโฮม
กินกันยางเลยเนาะ
โอ้ กินเก่งป่าเนาะ
อืม
กุย
นี่ของหวาน
อืม
หืม เอาเพิ่งมันตอดกัน
อ๋อ
ไอ้เพิ่งตอดหนีม่วนบ่
<laughs>
บ่ พยานกกเรือไข่มาจากหมดแล้ว
กูซื้อมาเป็นหั่งบ่เป็นอิหยัง
ปลาโก
ค่อย
ปลาโคคือตะปาเด้อ
อ๋อ
อืม แต่ป่าปบหมูเองนะ
อ๋อ
จะได้
เอานะ
อย่าง ไป โอ้
น้ำผึ้งนะ
เอบเอบอีหยังเลย แกงปลา แกงปลา
อันนั้นเลยเนาะ
ให้ระบวกบวง
แกงเงานี่เนาะอืมอืม
ขึ้นก็ซื้อเขาไปก็ฮักแล้ว อืมว่า
คือยาข้าวแห้งมั้ย
ขึ้นดีวะ
ไม่ได้เลย
ขึ้นดีวะ
รถมันยังกินข้าวอ่ะ
ไปให้เขาทุกคนไหม
โอ
ใครอยู่ยาเขาแห้งที่ยาเขาจนเพียนี่
้ กิน ปลาทุกคน ปลาปลาคอ ฝนตกมาปลาคอปลามันขึ้น สี่ห้าตัว อย่างนี้ลูก น้ำต้นลาย ฝนตกมา ปลาเลยปลาไปจากปลาตัวนี้ ไอ้ลูก โอ้ โอ้นี่เป็นไง ครับ แบ่งกันแบ่งพูดกันทุกคน
อืมครับผม
โอ้ ตอนเด็ด นั่นแหละ
แลแลลูกยายเขานี่ก็ เขาไปป่านะ
โอ้แดดขนาดทุกคนเลยลองแดด
โอ้ แรงวะ แรงไม่ได้ให้เป็นเสียใจ
เอา เอาทุกคน หลังจากกินข้าวกันเอาแล้วคลิปนี้สำนี้ทุกคน
โอ้ กี่เดี๋ยว
คลิปหน้าจะพบพอกันไหม บ๊ายบาย
ไปคนละทงคนละทง